My DOS สนับสนุนโดย ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ ถังดีต้องถังดอส Oh My DOS กันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะคุณผู้ฟังวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ วันที่ต้องมีคนลุ้นปกติทุกวันน่ะช่วงเวลานี้จะมีคนลุ้นอยู่แล้วลุ้นว่าคนที่อยู่ในสายเขาจะทำได้กี่วิเอ๊ะเขาจะไปได้กี่วิแล้วก็จะมีว่าเอ๊ะวันนี้เขาจะทำมากกว่าฉันไหมเพราะมันเป็นวันตรงกับวันศุกร์ที่จะเป็นวันชี้วัดว่าคนที่ทำสถิติลากเสียงดอสของเราได้ยาวที่สุดจะได้กระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะกระเป๋าห่วงใยเบอร์เรอร์เบราจากดอสที่จะแตกต่างจากกระเป๋าปกติเป็นใบพิเศษที่เรามอบให้กับคนที่ ฮึบปล่อยของออกมาได้ยาวที่สุดวันนี้สถิติของเขาจะทำลายตัวของเขาเองหรือของคนอื่นได้แค่ไหนเดี๋ยวติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีคุณพลอยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะคะแล้ววันนี้คุณพลอยสบายดีไหมคะ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
ก็สบายค่ะแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าร้อน
สบายแต่ไม่เป็นอะไรนะ
ร้อนค่ะ
อ๋อนอนอยู่เหรอ
ร้อนนิดหน่อยร้อนค่ะร้อน
อ๋อร้อนอ๋อร้อนโอเคแต่เย็นเย็นลงแล้วบ้างอาจจะแบบหายอ้าวขึ้นไหมคะตอนนี้อยู่แถวไหนอะคะ
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ด
ใช่ค่ะ
นนทบุรีเวลาประมาณนี้รถติดมากไหมคะ
น่าจะปกติติดค่ะแต่พอดีแบบพลอยทำอยู่กับบ้านก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปในช่วง
เวลาที่เขาติดกันก็ถือว่าสบายพอสมควรเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้คุณพลอยอยากฟังเพลงอะไรคะ
แฟนผมน่ารักค่ะ
ได้นะคะเป็นเพลงของน้องโบเมลดานะเดี๋ยวย่อมเปิดให้และประเด็นคือตอนนี้คุณพลอยได้กระเป๋าละ1ใบจะเป็นใบปกติที่เราแจกกันทุกวันอยู่แล้วกระเป๋าโอ้ My DOS นะคะสถิติที่วันนี้ที่คุณพลอยคิดว่าจะทำได้ของตัวเองน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดาเล่นๆเคยซ้อมไหม
ก็ถึง จะถึง ไหม ซ้อมซ้อมอยู่ค่ะจะถึง10ไหมคือแบบว่าเออมันบวกความตื่นเต้นมันก็อาจจะแบบลดลงจากที่ซ้อมไว้อะไรแบบนี้
ซ้อมได้เท่าไหร่ เข้าใจ ก็เข้าใจแต่บางคนตื่นเต้นแล้วไปหนักกว่าเดิมเลยนะหมายถึงว่าไปได้เสียงดีเลยนะไม่เป็นไรคุณพลอยวันนี้ขอให้ เกินสัก เกิน10มานิดนึงอ่ะ10กว่านิดๆ10 10 10คนที่ต้องลุ้นที่สุดคือคุณแชปนะคะเมื่อวันพุธสถิติที่ค่อนข้างใกล้กันคือวันอังคารกับวันพฤหัสค่ะคุณออฟกับคุณฟ้าไปประมาณ 17.6 11 17.7 อะไรแบบนี้นะคะคุณแพร 12.28 นะคะก็น่าจะใกล้อ้อมสำหรับคุณแพรเราเป็นเพื่อนกันคุณแชปอยู่ที่ 18.70 เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพลอยลองดูนะคะทำให้เต็มที่เท่าไหร่เท่านั้นทำให้มีความสุข อารมณ์ดีอารมณ์เสียเอามาใส่ไว้ที่คำสุดท้ายได้เลยนะคะถังดีต้องถังดอสโอ้ my DOS เพราะดอสเขาดูแลเราอยู่ค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หายใจลึกๆสบายๆจะวอร์มก่อนก็ได้นะคะเอาไม่ติดแล้วก็พูดว่าถ้าพร้อมปุ๊บก็ถังดีต้องถังดอสได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
เขย่าตัวให้พร้อมเนี่ยอ้อมนี่อ้อมลุกยืนเป็นเพื่อนอยู่นะเนี่ย อ้อมก็ตื่นเต้นป่ะเอาจริงๆ คุณผู้ฟังที่ขับรถอยู่หรือนั่งอยู่ตรงไหนลุ้นไปด้วยกันนะคะเอาใจช่วยเธอค่ะมาอ้อมรู้คนเดียวที่จะไม่ช่วยคือแชปมา
โอเค ถังดีต้องถังดอสโอ้ my god
คือยังไงดีอ่ะ พี่อันจับได้19อ่ะถ้าจับได้19ก็คือเฉือนไปนิดเดียวคือเราเป็นจังหวะที่แปลกมากอ่ะ แล้วอ้อมลุกขึ้นยืนแล้วอ้อมมีความรู้สึกว่าอ้อมเป็นเขย่าตามจังหวะได้เลย โอเค คือคนเราสามารถมีวิธีทุกอย่างกับคุณผู้ฟังที่จะช่วยให้ลมหายใจเราปล่อยให้ยาวถูกป่ะ
ค่ะ
คุณพลอย
อันนี้คือแบบอันนี้ก็เพิ่งเป็นครั้งนี้เหมือนกันตอนซ้อมก็ไม่เป็นอันนี้ก็เป็น
แต่ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมหายตื่นเต้นยัง
โอเคค่ะหายแล้วค่ะ
แต่เอาใจช่วยจริงๆนะอ้อมช่วยทุกคนน่ะแล้วคุณพลอยก็แบบ เฮ้ยคุณผู้ฟังเห็นไหม มันไม่สำคัญที่ความยาวที่ต้องแบบลมเสมอมันจะไม่เสมออะไรก็ได้ skill การเอาตัวรอดส่งมาสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันวันนี้ยินดีกับคุณพลอยที่ทำสถิติด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เท่ากับวันนี้พลอยได้ใบกระเป๋า2ใบเลยทั้งใบเล็กแล้วก็ใบธรรมดาแล้วก็ใบใหญ่เป็นพิเศษ สักวันหนึ่งอ้อมมามีอยู่วีคหนึ่งอ้อมจะเอาบรรดาแชมป์ทั้งหลาย มาเล่นกันหรือเอาคนที่ ไม่ได้เป็นแชมป์ของวันศุกร์เอามาเจอกันสักรอบก็น่าจะดีนะคะขอขอบคุณนะคะกับนวัตกรรมถังดอสดูแลน้ำดูแลคนสำคัญเพราะความห่วงใยมันใหญ่เบ้อเร่อโอ้ my DOS เจอกันสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะคะ
Oh My Dos.